สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้หนิงก็พาพี่น้องมาเลาะทุ่งอีกนะจ๊ะ บรรยากาศท้องทุ่ง เวลาใกล้เที่ยงนะจ๊ะ โน่นค่ะ เห็นบ่จ้า ว่าไงชาวโลก <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งจ้ะ พี่น้องอยากฮู้บ่จ้าว่าหนิง พาพี่น้องมาทุ่งนาทำไม สิไปยังกันแล้วแต่เจ้าแล้วตี <laughs> พาพี่น้องมาหาแม่จ้ะ แม่มาทำอะไรตรงนี้
ของเบ็ดเบ็ดของเลย
แม่เฮ็ดอย่างนั้น แม่ทำอะไรคะ คุณแม่
ของละตามไม่
พี่น้องเห็นแม่บ่จ้า แม่มาทำอะไรตรงนี้ โอ้ยตกห้วยซะเนาะ
ข้างล่างมันแดด
โอ้ยตก หมื่น หมื่นพลาดลงนี่เนาะ
เออ
กิ่งลงคลองผุนได้เนาะ
ตลาดแล้ว ไหลลงคลอง
อีแม่นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจแม่จริงปลาไม่กินเหยื่อ
แดดเว้ย แดดไม่แห้ง
ปลาบ่กินเบ็ดแถมเบ็ดขาดสายเบ็ดขาดอีกค่ะพี่น้อง เบ็ดแม่ก็ จ้ะ คลองหลังบ้านค่ะพี่น้อง
กินที่เหงื่อ
แม่เอาเหยื่อหยัง
ไข่มดแดง
อ๋อเหยื่อไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง ค่ะเหยื่อแม่ เหยื่อไข่มดแดงค่ะ ป้านแม่คือได้หมวกคาวบอยมาใส่แท้ ได้มาแต่กะเลอ
จ้ะมันมีที่ห้าเราก็มาใส่โลด
<laughs> หมวกคาวบอย อ่า มีพี่คนนึงเพิ่นส่งมาให้นะจ๊ะพี่น้อง หนิง หนิงเล่นแอปร้องเพลงจ้ะ แอปร้องเพลงแล้วก็ แข่งแข่งร้องเพลงจ้ะ แข่งร้องเพลงในแฟมเนาะ แข่งร้องเพลงประกวดร้องเพลง ได้รางวัลมาจ้ะ พี่เขาก็ส่งชุดคาวบอยมาให้มีหมวกมีกระเป๋ามีเข็มขัดเนาะค่ะ แล้วก็เงินรางวัลสองพันบาท <laughs> ฟุกมากค่ะพี่น้อง ไม่ได้แข่งจริงจังนะคะแข่งแบบ เอาแบบสนุกสนุกม่วนๆค่ะภายในกลุ่มภายในแฟมเนาะจ๊ะ ตอนนั้นหนิงเพิ่งหายป่วยใหม่ๆ ก็เลยกล้าที่จะทำ <laughs> ไปร้องเพลง
โอ้เนาะ
คณะกรรมการเพื่อนกะฮู้ว่าหนิงเพิ่งหายป่วยเนาะจ๊ะเพื่อนกะอีตนสงสารแล้วเพื่อนก็เลยให้รางวัลหนิงมาค่ะ ไม่ได้ให้ด้วย เสียงร้องที่เพราะพริ้งหรือว่าอะไรหรอกค่ะ <laughs> ด้วยความสงสารคะแนนสงสารจ้ะพี่น้อง พี่ๆเพื่อนให้รางวัลมาค่ะ
โอ้ เป็นอันนี้มื้อนี้
แดดร้อนๆค่ะพี่พี่น้องแม่ก็เป็นบ้าว่านั่งซีดเบ็ดค่ะ
ยามมื้อแลงสิ
แม่คือบ่มายามมื้อแลงซะ
ยามมื้อแลงไปอัน ไปงานจ้ะ
อ๋อยามมื้อแลงจะไปเงินงาน ฮ้อนจ้าพี่น้อง
โอ้ยพุ่นน่ะ
<laughs> ได้มาแล้วหนึ่งตัวค่ะพี่น้องปลาป่าอย่างแม่
ปลากันแยง
ปลากระแยงค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็ปลาคือกันเด้อ นี่ก็ปลาเหมือนกัน
ปลาแซลแงง <laughs> ปลาแซลแงงค่ะพี่น้อง บ่แม่นปลาแซลมอนนะจ๊ะปลาแซลแงง <laughs> ได้ปลาแซลแงงมาหนึ่งตัวจ้ะ
แยง อ่า เป็นปลาซิวหางแดงก็ได้เด้อ
โอ้ยฮ้อนฮ้อน เหงื่อเต็มหน้าเลยค่ะพี่น้อง ร้อนมาก แม่คือว่าเอาข้างห่มซะ
อ๋อ มีแต่ปลาซิวมาตอดอันนี้ ปลาดุกหวาน มีกดคลาน
แย่ไข่มดแดงมาได้ทั้งแกงได้ทั้งก้อย ได้ทั้งมาเฮ็ดเหยื่อซีดเบ็ดค่ะพี่น้อง <laughs> คุ้มค่าทุกนาที มาลุ้นกันค่ะแม่จะได้ปลาอีกอยู่บ่
โอ้ย
เอารุดซ้ำ
ปลาซิวหางแดง
ได้ปลาซิวกับรุดจอยค่ะพี่น้อง ปลาซิวกับปลาซิวหางขาด <laughs> คือว่าได้ปลาตัวใหญ่ๆให้แม่แน่ เนาะพี่น้องเนาะ
บ้าน
ได้ปลาตัวใหญ่ๆให้แม่แน่เนาะจ้ะ
บ้านนี้ บ้านนี้ได้ปลาดุกมาขัง
อืมผู้หนาปลาบอนปลาสวบ อะไรคือปลาบอน <laughs> ปลาบอนคืออย่างค่ะพี่น้อง
อ้าว
ภาษาไทยปลาบอนเพิ่นว่าแนวใดจ๊ะ ภาษาอีสานน่ะปลาบอน ปลาอย่างแม่ปลาบอน ปลาผุผุโผโผบ่ะ <laughs> ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องฮ้อนเด้
อ๋อมันกระทนแดดบ่ได้แล้วเนาะเนี่ยนี่ ปลากระบ่ติดนั่นน่ะ
อุ้ยแดดฮ้อนแท้แม่ อู้พุ่นน่ะ
น่ากินแล้ววะ
ป่าก็มาหยอกอยู่ค่ะพี่น้อง บอนสวบเหยื่อปัวๆอยู่หักบ่มากินเบ็ดแม่ค่ะ โอ้ยลมมา แม่หอนแท้ ตอนแรงจังมาสิดปะ ฮ้อนแดดเปรี้ยงๆแล้วเที่ยงเลยนี่ แดดยามเที่ยงเนาะ เออหัวคิดลงคลองเนี่ย มาวันมาสิดยามมื้อเที่ยง ปะเมื่อพอละ ได้ปลาแซวแงงมาแล้วหนึ่งตัว นั่นตัวที่สองค่ะพี่น้อง ปลาแซวแงงอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ปลาแซวแงงตัวใหญ่ๆ เราจะไปทำอะไรกินดีเนาะ
ปลาดุกก็บ่เข้ากล้องบ่บ่จะเข้ากล้องบ่ปลาดุกนี่ งานนี่คือ ติดอยู่
ได้ปลาแซวแงงมาสองตัวแล้วจ้ะ มาลุ้นกันค่ะว่าตัวที่สามจะได้ปลาอย่างเนาะค่ะ แม่แม่ฟังเพลงบ่แม่ เดี๋ยวร้องเพลงให้ ให้ฟัง แกเซ็ง <laughs> นอกจากพี่น้องละ บ่มีเสียงตอบรับจากคุณแม่เลยค่ะ แม่บอกว่าอยู่เงียบๆแล้วดีแล้วแม่ว่า นั่นตัวที่สามค่ะพี่น้องแซวแงงมาอีกแล้วจ้าไหนแม่โชว์หน่อย
ปลาขาว
หาปลาขาวอ่ะ นึกว่าปลาแซวแงง ปลาแซวขาว <laughs> โอ้ย ได้ยินป่ะจ้าพี่น้อง เด็กแว้นขับรถผ่าน มีการขี้โม้ขี้ฟอยให้หมู่ฟังอีก โอ้ยพุ่นน่ะ ปลาสวบปลาบอนอยู่พุ่นน่ะ พุ่น เพิ่นเฮ็ดอ่างแม่ มาแม่มากินเบ็ดแม่
อันนี้จะปลาซิวนะ เด็กโหดนี่
นั่งงอยอยู่ตะฝั่งแดดฮ้อนๆค่ะพี่น้อง ปลาบอนอยู่ค่ะพี่น้องแต่บ่กินเบ็ดแม่
ออกมาจากป่า
ป่าบ่กินเบ็ดค่ะพี่น้อง แล้วชวนแม่ขึ้นบ้านป้าแม่ปะ แดดฮ้อนนะ
ก็ไปอยู่โฮมเด้ ยามดัดก็จังมาถ่ายแล้วว่ะ โฮมไผ่นี่
แดดฮ้อนค่ะพี่น้องส่วนขึ้นเมือแม่กับบ่ขึ้นเมือ ส่วนขึ้นเมื่อเฮือนกับบ่ขึ้นเมื่อ
อ่า
นั่งตากแดดอยู่อีแม่นี่
ยังมาแหบกินตั้งแต่อัน น้ำหวานแล้วนี่
ซิดอีกรอบนี้ป่าว่ากินเบ็ดขึ้นเมื่อเด้อปะ เมื่อวานนี้แม่มาซิดค่ะพี่น้องได้ปลาดุกสองตัวค่ะ แม่เพิ่นก็เลยอยากลงมาซิดอีกรอบ สงสัยหมดแล้วมั้ง ได้แค่ปลาดุกสองตัวนั่นแหละคิดว่า เมื่อวานนี่อัน กำลังถ่ายคลิปอันกินยามะม่วงจะแม่มาซิดเบ็ด บ่ได้มาถ่ายแม่ เมื่อนี้แม่ก็เลยห้องหนึ่งมาถ่ายนำ สงสัยจะไม่ได้ปลาแล้ววันนี้นะ ซิดรอบนี้ถ้าพอได้ก็ขึ้นบ้านเนาะแม่เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก็ได้ดอก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมันแดดฮ้อนจ้ะ ยังหน่อยเป็นลมกิ้งลงขอบพระนี่เอาขึ้นบ่ได้เด้ เดี๋ยวยามแรงๆอากาศเย็น ค่อยลงมา เซตให้พี่น้องเบิ่งใหม่
โอ้
ได้ปลายัง
ปลาซิว
ได้ปลาซิว เอาลุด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 
ปลาซิว เข้า ปลาซิวข้าว อ้าวถ้วยอันนี้มันหัวบ่
ยังบ่ทันยอมขึ้นเมืออีกค่ะพี่น้อง
<laughs> เล่นอีกก่อน นั่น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 ปลาเสื่อม
ไหน โอ้ได้ปลาเสื่อมค่ะพี่น้อง
เห็นไหม ปลาเสื่อมแก้มต้น
ปลาเสื่อมปลาเซลเสื่อม
เห็นไหมเนี่ย
ใช่แม่ <laughs>
โทษ
อู้ ได้ยินบ่ค่ะพี่น้องเสียงปลาบอน
ปลาสวบ
ปลาสวบปั้วเลยอยู่ตรงนั้น ได้ <laughs> ได้ปลาเสื่อมอีกค่ะพี่น้อง เอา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 
เห็นบ่นี่
ปลาเสื่อมจ้า ปลาเสื่อมแก้มต้นจ้าแม่ว่านะ
ไข่ได้หนิน้อยๆนี่ก็ได้
ปลาเสื่อมแก้มต้น ได้ปลาเสื่อมสองตัวแล้วจ้าพี่น้อง แล้วยามใดปลาดุกจะมากิน ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง
ขาวอันนี้
ปลาขาวบ่าแม่ ได้แต่ปลาน้อยจ้ะ
ขาว
ปลาตัวใหญ่ยังไม่ได้อยู่
ตาย หมดกูก็ เสียแก่แล้ว
ฟาวค่ะฟาวหนิงจะพาพี่น้องกลับขึ้นบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ฮ้อนค่ะ มานั่งซิดเบ็ดตากแดดในมื้อเที่ยงแม่ก็ได้
อืม
จ้าพี่น้องกลับขึ้นบ้านก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้กลับมาฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า
คุณ เออมันสวบหัวปวดอยู่
หนิงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของหนิงให้ด้วยเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ